เครื่องดื่มเซเว่นอัพโดยบริษัทซันโทรี่เป๊ปซี่โคเบเวอเรจประเทศไทยจำกัดนำโดยนายอนวัฒน์สังคทรัพย์ ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาดเดินหน้ายกขบวนเครื่องดื่มเซเว่นอัพต่อยอดความสนุกครั้งใหม่ ด้วยแคมเปญสุดร้อนแรงกับรับซัมเมอร์เซเว่นอัพอร่อยเวอร์เซอร์ไพรส์ที่ขอท้าให้ผู้บริโภคได้ลองถึงความอร่อย ซ่าสดชื่น และเปรี้ยวหวานลงตัว พร้อมควงพระเอกหนุ่มสุดฮอตขวัญใจมหาชนณเดชน์ คูกิมิยะร่วมสร้างสีสันและเล่นเกมกับแฟนคลับผู้โชคดีอย่างใกล้ชิด
ครับก็เซเว่นอัพเป็นแบรนด์ที่เจาะไปมุ่งเน้นที่จะเจาะไปที่ที่ลูกค้ากลุ่มที่เป็น millennial นะครับ แล้วก็เอ่อคนกลุ่มนี้ก็จะค่อนข้างที่จะสนใจเรื่องของสุขภาพไม่ว่าจะบริโภคอะไรก็ตามใช่ไหมครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ยังอยากที่จะได้รสชาติที่เต็มอ่าเต็มที่อยู่ในอร่อยเต็มที่อยู่นะครับ ก็เราก็เชื่อว่าผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราผลิตภัณฑ์เนี้ยไอตัวเซเว่นอัพไม่มีน้ำตาลสูตรไม่มีน้ำตาลเนี่ยนะครับจะตอบโจทย์ทั้งสองโจทย์ได้นะครับ ก็คือดีต่อสุขภาพด้วยไม่มีน้ำตาลด้วย แล้วก็มีรสชาติที่ดีสามารถที่จะ enjoy ได้เต็มที่ครับผม
ดีใจมากครับ ดีใจมากเลย แล้วก็ขอบคุณทางผู้บริหาร แล้วก็ทีมงานทุกคนของ เซเว่น Up ด้วยก็มีความสุขสนุกมากๆครับผมและอีกอย่างหนึ่งผมก็รู้สึกว่ามันเป็นเอ่อผลิตภัณฑ์ที่รู้สึกว่าเราเราสามารถพูดได้เต็มปากเลยว่าเราเราเราใช้เราบริโภคได้จริงนะครับผมเพราะว่า เซเว่น Up ครั้งนี้ไม่มีน้ำตาลด้วย แล้วก็รสชาติที่เปรี้ยวหวานลงตัว อร่อยเวอร์แบบเซอร์ไพรส์ตามสโลแกนเลยก็ดีใจมากๆที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญนี้ครับครับก็จากในอีเวนต์ในผู้บริหารได้เรียนไปแล้วว่าเดี๋ยวจะมีเซเว่น Up Taste Challenge นะครับผมจะไปอยู่ตามเอ่อสถานที่ต่างๆนะครับผมทั่วประเทศเลยนะครับผมแล้วก็เอ่อใครที่อยากจะลองรสชาติที่เขาบอกเอ้ยอร่อยเวอร์เซอร์ไพรส์เป็นยังไงนะครับผมสามารถเรียนเชิญได้ที่บูธ
Taste Challenge ใช่ครับ
เซเว่น Up Taste Challenge ทั่วประเทศครับ
ครับก็ก็ฝากนะครับ เพราะว่าจริงๆก็เป็นสินค้าที่เราค่อนข้างเชื่อมั่นว่าอร่อยเวอร์เซอร์ไพรส์จริงๆ
ครับ
นะครับก็อยากจะให้มาลองชิมกันเยอะๆ แล้วก็ให้feedback ได้นะครับ สามารถคอมเมนต์ได้เราก็อยากจะอยากจะรับทราบความเอ่อความคิดเห็นของทุกๆคนเหมือนกันนะครับ แต่เราอะมั่นใจว่าสินค้าตัวเนี้ยได้ดีจริงๆ ทั้งในเรื่องของสุขภาพ แล้วก็ดีในเรื่องรสชาติเต็มที่ด้วยครับ